ช่วงนี้ไม่ได้หาผึ้งนานแล้วครับผม ขับรถมาก็เห็น แต่เป็นผึ้งอ่อนครับ ไม่ได้หานานแล้วไปลงไปดูกันใกล้ๆบนเขาครับในป่ายาง เห็นหลายรังแล้วผึ้งอ่อนแล้วก็ย้ายหนีหลายรังแล้ว ไม่จับสักรังไม่รู้รังนี้จะจับหรือเปล่า นี่ก็ผึ้งก็เห็น เป็นทางเที่ยวเขาด้วยสงสัยไม่อยู่หรอกครับเนี่ย ไม่ออกหากินด้วย ถ้าอยู่นี่ก็สวยเลยนี่ แต่ดูสภาพกิ่งแล้ว ไม่น่าอยู่ ไม่น่าอยู่หรอก หรือว่ารอยเขาตีไปแล้วไม่รู้นี่กิ่งไม้แห้ง กิ่งไม้หักแห้ง เดี๋ยวอีก สิบห้าวันมาดูครับ แต่มันต้องขึ้นเขามาเป็นป่ายางเขา ถ้าอยู่ก็อยู่ เดี๋ยวไปหาที่อื่นก่อนครับผม ช่วงนี้หาที่อื่นก่อน ดูรอยคอนแล้วน่าจะเพิ่งกันมาจับ ไม่มีรอยแทะ ไม่มีรอยแทะคอนปกติมันต้องถ้าผึ้งนานมันต้องมีรอยแทะคอน สงสัยจะมาพักเฉยๆมันโล่งเกินไป เสี่ยง มันไม่อยู่หรอก ไปหารังอื่นครับผม วันนี้อากาศครึ้มแต่เช้าแล้วครับลมแรงด้วย มีแต่ต้นยูคานี่พอมีดอกพอหาดูตัวแต่ก็ไม่ยังไม่เห็นตัวหรอกมีแต่ตัวต่อ นู่นมีแต่ตัวต่อครับเยอะเลย ต้นยูคามีดอกอยู่พอมีดอกพอให้ดูตัว แต่ยังไม่เห็นตัวเลย แต่เดินมั่วแล้วครับ เดี๋ยวเดินหามั่วในป่านี้ก่อนเผื่อมันหมกหมกนู่นแม่โตเต็ม เดี๋ยวเดินหาดูในป่านี้ก่อนครับผม ก็มุนออกมาจากตรงนั้นแล้ว มาทะลุแล้ว มาทะลุยอดเขาแล้ว โอ้ยลมแรงดีบรรยากาศ หาดูผึ้งต่อครับผมมาชมบรรยากาศลมดี ก็ออกมาจากป่าป่าสองแล้วครับ ไปหาผึ้ง จะเห็นเห็ด ไม่รู้กินได้ไม่ได้เดี๋ยวไปถามผู้รู้ก่อน เดี๋ยวไปดูตามนี้อีกทีนึง ก็ขับรถออกมาก็เจอแต่ลังล้างอีกเลยครับ นู่น รอยลังมันล้างไปแล้วไปลงเขาครับผม มีป่าอีกข้างหน้าเดี๋ยวไปหาป่าข้างหน้าเผื่อ เผื่อฟุกจะได้สักลัง ตรงนี้ไม่ได้หาคันไม้คันมือครับผม อยากโดนต่อย ก็มุ่นป่าเข้ามาลึกแล้วครับ มุ่นเข้ามาลึกแล้ว ยังไม่เจอสักลังหรอก โอ้น่ากลัว เป็นป่ามันล้าง แล้วก็ทิ้งล้างไว้นาน เดี๋ยวไปหาต่อครับผม หาผึ้งหาผึ้งไม่ใช่หาต่อ เดินลุย ครับ เห็นแต่รอยโคลนเก่าครับผม มุ่นนะนี่ แต่รอยผมขูดแล้ว รอยโคลนเก่า ผมขูดแล้ว <laughs> เผื่อได้มา ไปลุยหาต่อครับ หาผึ้งหาต่อ ลุกครับลุกป่ามะขามล้าง เจ้าของไม่มาดูแลเลย หาหาต่อไปครับผม อันนี้ เจอแล้วครับแต่เป็นผึ้งอ่อนอีกแล้ว นี่ เป็นผึ้งอ่อนครับ เออ บุกมาตั้งลึก เจอแต่ผึ้งอ่อน ไปดูใกล้ๆครับผม ทรงนี้น่าจะอยู่ครับ ทรงนี้น่าจะอยู่ เพราะว่าป่ามันอึมครึมดี ป่ามันอึมครึมทรงนี้น่าอยู่ ไปอีกสิบห้าวันยี่สิบวันมาดู ไปออกกันครับผม ป่าลุกมากเลย มาดูกัน หรือว่ามันอยู่นานแล้ว ดูตรง สุดๆมัน ป่อง เดี๋ยวดูลมพัดกัน ลมพัดไม่แรง เดี๋ยวนั่งดูทุกคู่ครับถ้าเผื่อมันทำแต่หัว หลังไม่ทำ โอ้ดูแล้วครับ ลมพัดมาโยกเยกครับ ไปครับผม อีกยี่สิบวันครับผม วันนี้วันที่หนึ่ง วันหวยออก อีกยี่สิบวัน มาดูใหม่ ออกกันครับผม